หลายๆคนเนี่ยเวลาที่เราเจอลูกค้าทักมาเนี่ยเรารู้เลยว่าการที่เรา broadcast ไปเนี่ยจะมีโอกาสทำให้เราปิดการขายเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ซื้อจากการทักเพียงครั้งเดียวแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือว่าถ้าเราบอดบ่อยๆอัตราการเปิดมันจะลดลงครับแล้วบางคนที่ผมเคยเห็นนะฮะ broad hard sell หนักๆมากๆแล้วก็บอดบ่อยๆจะเหลืออัตราการเปิดแค่ 10% นะครับแปลว่า 90% เนี่ยคุณแทบจะบอดทิ้งไปเลยดังนั้นคลิปนี้มารู้จักกันว่าถ้าคุณจะ broadcast จริงๆแล้วมันมีความลึกในการ broadcast ในกลุ่มเป้าหมายเนี่ย3ระดับมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันครับข้อแรกเลยก็คือการ broadcast แบบทั้งหมดนั่นเอง LINE OA คุณมีกี่คนมี 20,000 บอร์ดหมดเลยมี 30,000 บอร์ดหมดเลยซึ่งการบอร์ดแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการประกาศแคมเปญใหญ่ๆแต่ว่าตอนนี้ที่ผมเห็นหลายๆ LINE Official Account เลยครับผมบอร์ดแบบนี้ตลอดเลยซึ่งจริงๆจะทำให้คนเนี่ยบล็อกเยอะขึ้นแล้วก็เปิดน้อยลงและที่สำคัญมันเปลืองด้วยครับซึ่งถ้าแนะนำการบอร์ดแบบนี้อาจจะบอร์ดไม่ได้บ่อยอาทิตย์ละครั้งพอและมากสุดแล้วแล้วก็ไปสนใจในการ broadcast อีก 2 ระดับที่ผมจะพูดถึงฮะต่อมาในระดับที่ 2 เราจะเรียกว่าการ broadcast หา warm lead warm lead ก็คือคนที่ยังมีความสนใจอยู่ลังเลตัดสินใจจะมากตัวน้อยแล้วแต่เป็นคนที่ยังจะเปิดอ่าน broadcast คุณอยู่สังเกตตัวคุณเองก็ได้เวลาที่เราเข้ามาติดตาม LINE OA อันไหนใหม่ๆเราก็ยังจะวนเวียนเปิดพักหนึ่งอ่ะจนกว่าที่เราจะไม่มีความต้องการแล้วเราอาจจะแบบบล็อกไปเลยก็ได้หรือบางคนก็อาจจะทิ้งไว้อย่างนั้นนะเราก็ไม่เปิดอ่านกลุ่มนี้เวลา broadcast อาจจะไซส์ลดลงถึงแบบ 60% ถึง 70% เลยก็ได้แต่ว่าอัตราการเปิดมันจะดีขึ้นนะฮะเพราะว่าคุณบอร์ดเฉพาะคนที่สนใจณเวลานั้นจริงๆซึ่งถ้าถามว่าใน LINE Official Account กลุ่ม Warm Lead คือกลุ่มอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ Rich Menu Impression เป็นกลุ่มใครก็ตามที่เปิดดู Rich Menu คุณในช่วงที่ผ่านมาซึ่งกลุ่มพวกนี้ถ้าเปิดดู Rich Menu แปลว่าเปิดอ่านแชทคุณนั่นเองดังนั้นคนกลุ่มนี้ฮะถ้าคุณอยากได้เขาคุณจำเป็นจะต้องมี Rich Menu อย่างน้อยหนึ่งอันรูปแบบไหนก็ได้แต่ติดตั้งไว้หลังจากวันที่ติดตั้งคุณจะสามารถสร้างกลุ่มใหม่ประเภทนี้ได้ครับอีกอันนึงที่แนะนำในกลุ่มของ Warm Lead นั่นก็คือ Impression ต่อข้อความถ้าแปลง่ายๆก็คือคนที่เปิดอ่าน broadcast ของคุณก่อนหน้านี้นั่นแหละเช่นคุณ broadcast ไปวันซืนถ้ามีคนเปิดอ่านก็เนี่ยเขาจะเรียกว่า impression ต่อข้อความใน broadcast ลูกนั้นครับก็เหมือนเดิมฮะใครยังเปิดอ่านอยู่เรายังถือว่ามีความสนใจอยู่กลุ่มที่3ฮะกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มที่ผมบอดบ่อยที่สุดเพราะเป็นกลุ่มที่เล็กที่สุดแล้วเราปรับแต่งข้อความเนี่ยให้ตรงใจเขาได้ซึ่ง key สำคัญของกลุ่มนี้คือกลุ่มเป้าหมายตาม chat tag ฮะซึ่งใต้ชื่อของคนแต่ละคนเราสามารถติดแท็กได้ตามความสนใจเป็นแคมเปญเช่น 11 11 Flash Sale เวลา broadcast ไปเนี่ยคุณจะ customize ตัวคอนเทนต์ตามแคมเปญนั้นได้หรือเราอาจจะ broadcast ตามกลุ่มสินค้าเราเป็นกลุ่มเครื่องสำอางกลุ่มตัวสินค้าสกินแคร์คอนเทนต์ที่เราบอร์ดไปกับตัวสินค้าที่เขาสนใจอยู่มันจะใกล้เคียงกันครับดังนั้นใกล้เคียงกันยุคนี้เป็นยุคที่เราต้องโฟกัสความต้องการลูกค้าเยอะๆต้องแม่นที่สุดดังนั้นอัตราปิดการขายหรืออัตรา conversion เนี่ยมันจะสูงกว่าดังนั้นฟังคลิปมาถึงตรงนี้แล้วไปฝึกหัดใช้ได้เลยนะบอกวิธีในการใช้แล้วนะครับแต่จะต้องสร้างกลุ่มใหม่ใน major.line.biz ตามที่โชว์เห็นนะครับนะในคลิปก่อนหน้านี้ครับแล้ว broadcast ของคุณจะปังขึ้นแล้วก็ประหยัดขึ้นมหาศาลครับ